ก็เหตุไฉนเมื่อเห็นว่าตติยารูปฌาน ละเอียดประณีตบรรจงดีแล้ว จึงล่วงละเสียไม่เข้าสู่ตติยารูปฌานเล่า ข้อซึ่งไม่เข้าสู่ตติยารูปฌานนั้น เพราะเหตุที่เห็นว่าเนสัญญานาสัญญายตนะฌานนั้นละเอียดยิ่งกว่าตติยารูป ประณีต กว่าตติยารูป จิตรักใคร่ผูกพันอยู่ในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ปรารถนาเนวสัญญานาสัญญานั้นเป็นเบื้องหน้า จึงล่วงเสียซึ่งตติยารูปฌาน เปรียบปาน ดุจจะสมเด็จพระมหากษัตริย์ อันเสด็จสถิต เหนือคอช้างพระที่นั่ง ตัวประเสริฐ เสด็จโดยนครวิถีถนนหลวง ด้วยพระเดชานุภาพเป็นอันมาก ได้ทอดพระเนตรเห็นช่างทั้งหลายเป็นต้นว่า ช่างไม้ช่างงา ช่างเลื่อย และเลื่อยงาผ่าเป็นซี่ซี่ กระทำเครื่องไม้และเครื่องงางามประหลาดต่างๆตามศิลปะที่ตนเคยกระทำ พระบรมกษัตริย์นั้นท่านทอดพระเนตรเห็นซึ่ง เห็นก็ทรงโสมนัส ปรีดาเชยชมว่าช่างเหล่านี้ขยันนักหนา ฝีมือดีดีกระทำชำนิชำนาญ ควรจะเป็นครูอาจารย์สั่งสอนลูกศิษย์ จึงตรัสชมฝีมือช่างไม้ทั้งปวงก็จริงแต่ถ้าว่าพระองค์ก็จะได้ปรารถนาที่จะละสมบัติเสียแล้ว และจะมาเป็นนายช่างเหมือนอย่างชนเหล่านั้นหาบ่มิได้ ก็ได้อุปมาเหมือนกับว่าที่เข้าอยู่ในตติยฌาน อรูปฌานที่สามนั่นน่ะก็รู้สึกเหมือนกันนะ ก็เกิดความรู้สึกขึ้นว่าในฌานที่สามนี้ก็ดีประณีต ประณีตยิ่งจะ ดีอยู่แล้วแต่ก็ ไม่ถือทั้งที่อย่างนั้นก็ตาม ก็ ยังอยากจะได้ดีขึ้นไปกว่านี้อีก ก็ไม่สามารถจะสละราชสมบัติมาเป็นนายช่างที่เห็นว่าดีท่านก็เห็นว่าดีเหมือนกันแต่ที่งั้นก็ยังไม่สามารถจะสละสมบัติมา ไม่คิดเลยนะคะ เนี่ย จะมาเป็นนายช่างเหมือนอย่างคนเหล่านั้นก็หามาไม่ได้ เหตุใดเหตุว่าสมบัตินั้นประเสริฐกว่าศิลปะช่างทั้งปวง ตกว่าชมฝีมือช่างนั้นชมนักชมหนา แต่น้ำพระทัยมิได้ปรารถนาที่จะเป็นช่าง อันนี้มีอุปมาฉันใด พระโยคาพจรผู้กระทำมนสิการว่าตติยารูปฌานนะฮะฌานที่สามคืออากินจัญญายตนะฌานน่ะ ละเอียด ตติยารูปจิตนั้นประณีต มนสิการเอาเป็นนักเป็นหนาก็จริงอยู่แล แต่ถ้าว่าจะได้ปรารถนาที่จะเข้าสู่ ตติยารูปฌานอีกหาบ่มีได้ จิตนั้นรักใคร่ปรารถนาปรารภอยู่ในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน จึงละล่วงเสียบ่ไม่ได้เข้าสู่ตติยารูปฌานเพราะเหตุเห็นว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนั้นมีอานิสงส์มากยิ่งกว่าตติยารูปฌาน มีอุปมาดังพระมหากษัตริย์ อันชมฝีมือช่างมิได้ปรารถนาที่จะถอยพระองค์ลงมาเป็นช่างนั้น เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนี้บางคาบสมเด็จพระพุทธองค์ตรัสเทศนาว่า สังขารา เกิด เสสมาบัติเสสสมาบัติ เพราะเหตุว่าละเอียดด้วยแท้ มีสัญญาก็เหมือนดุจจะหาสัญญาไม่ได้ ท่านจะว่าไม่มีสัญญาก็หาบ่ไม่ได้ เพราะเหตุว่าสัญญาที่ละเอียดละเอียดนั้นยังมีอยู่ เปรียบเหมือนน้ำที่ยังร้อนอยู่นั้น จะว่าหาเตโชธาตุมิได้ ปราศจากเตโชธาตุนั้นก็ว่าไม่ได้ ไม่มีเตโชธาตุแล้ว ดังนั้นหรือน้ำจะร้อนเล่า เตโชธาตุนั้นมีอยู่เป็นแท้น้ำจึงร้อน แต่ถ้าว่าเตโชธาตุนั้นแหละ ละเอียดตกว่าละเอียดที่จะเอาไปใช้สอยกระทำการหุงต้มปิ้งจีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นใช้สอย บ่หาไม่ได้อันนี้แหละมีฉันใดสัญญาในจตุขา รูปสมาบัตินั้น ก็ละเอียด กว่า ละเอียดพ้นวิสัยที่พระโยคาพจรจะพิจารณาเอาเป็นอารมณ์แห่งวิปัสสนา นิพพิทายานได้เห็นไหมฮะ ละเอียดมากจนกระทั่งจะจับ อารมณ์เอามาทำเป็นวิปัสสนาเนี่ยไม่ได้ ไม่พอ ไอ้ความเห็นชัดรู้ชัดในอารมณ์นั้นไม่ได้ ละเอียดมากจนกระทั่ง ไม่สามารถว่าไตรลักษณ์จะปรากฏในที่นั้นได้ ไม่เป็นเหตุให้เกิดนิพพิทาญาณได้ด้วย ให้เกิดความเบื่อหน่ายในอารมณ์นั้น แท้จริง พระโยคาพจร ที่บำเพ็ญพระวิปัสสนากรรมฐานนั้น ถ้าไม่พิจารณานามขันธ์กองอื่นเลยจะพิจารณาแต่เนสัญญานาสัญญา ขันธ์กองเดียวนั้นบ่มิอาจจะยังวิปัสสนานิพพิทาญาณให้บังเกิดได้ อันวิปัสสนานิพพิทาญาณจะบังเกิดให้เกลียดนายในสังสารวัฏนั้น อาศัยแก่พิจารณานามขันธ์ที่หยาบหยาบ อันจะพิจารณาขันธ์ที่ละเอียดละเอียดนั้นมิอาจจะยังความเกลียด นายให้บังเกิดได้ ต่อเมื่อใดมีปัญญากล้าหาญ เปรียบปานประดุจจะภาษาบุตร เที่ยวแห่งวิปัสสนาเชี่ยวชาญในการพิจารณา กลาปรูปกลาปรูปนะคะ จึงอาจที่จะพิจารณาเอาจัตุถารูปจิตเป็นอารมณ์แห่งวิปัสสนานิพพิทาญาณได้ บางคนมีปัญญามากเหลือเกินนะ เพราะงั้นคนที่จะ ไม่ได้เอาถึงเนสัญญาหรอก คนที่ปัญญาน้อยๆ สมัยนี้ ได้ฌานแล้วได้ฌานซะก่อนแล้วถึงจะยกขึ้นสู่วิปัสสนานะที่เขาเข้าใจกันอย่างนี้นะคะ ไม่มีหวังเลยเพราะว่าปัญญาเราเนี่ย เพียงแต่จะเข้าฌานเท่านั้นแหละ ให้ได้ฌานเสียก่อนเท่านั้น ก็ยังไม่มีหวังแล้วนะสมัยนี้ทำไมเข้าไม่ได้สมัยก่อนเข้าได้สมัยก่อน กิเลส เขาขูดเกลากันมาหลายชาติบารมีเขามีมามากแล้วเพราะงั้นการเข้าฌานนั้นไม่ยากคนสมัยนี้กิเลสก็หนาปัญญาก็อ่อน กิเลสมันมีกำลังมากกว่าไม่สามารถ จะสงบระงับกิเลสได้จึงเข้าถึงอัปปนาจิตได้ ไม่ได้ เมื่อไม่ได้แล้วก็ จะยกขึ้นสู่วิปัสสนาเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ได้ยกขึ้นสู่วิปัสสนาก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าอย่าว่าแต่ว่าเราจะไปยกขึ้นสู่วิปัสสนาในฌานเลยซึ่งเป็นอารมณ์ที่ละเอียดมากสมาธิก็ประณีตเป็นอัปปนานะคะ แต่ว่าอารมณ์ที่ไม่ได้ฌานน่ะวิปัสสนาน่ะใช่ไหมคะ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานอย่างอิริยาบถอย่างนี้สัมปชัญญะอย่างนี้ ก็เป็นของง่ายแล้วของท่านน่ะ ไม่ต้องถึงให้ได้ฌานก่อนอารมณ์หยาบๆนี่แหละ สีเสียงกลิ่นรสอะไรที่เป็นเกี่ยวอยู่กับกามารมณ์เนี่ย เราก็ยังทำไม่ได้ ยังจะพิจารณาให้เกิดวิปัสสนาไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะงั้นจะต้องมีศรัทธาแล้วก็มีฉันทะ แรงต้องอาศัยกาลเวลามากอย่างนี้ถึงจะได้ เดี๋ยวนี้เนี่ย จะเพียงฌานก็ไม่ได้แล้วค่ะ นี่ก็ท่านก็บอกว่าแต่สมัยนั้นนะคนก็มีปัญญามากก็ยังไม่สามารถจะพิจารณาได้นอกจากพระสารีบุตรที่เป็นอัครสาวก เลิศในทางปัญญาเท่านั้นแหละถึงจะพิจารณาได้นะฮะ พิจารณารูปประกลาปคนที่พิจารณารูปประกลาปได้ แล้วคนอย่างเราจะพิจารณาได้ให้รูปประกลาปนะ พอเสียง ได้ยินเสียงเข้า รู้ใช่ว่าเสียงนี่ประกอบได้รูปเท่านั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย9 รูปเนี่ยได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้แล้วใช่ไหม รูปารมณ์ไปเห็นรูปารมณ์ก็พิจารณาสีเนี่ยมีรูปประกลาปเท่าไหร่รู้ทีเดียวว่าในนั้นมีรูปประกลาปเท่าไหร่อย่างเงี้ย โถ่ เอาอย่างเดียวก็ยังไม่ได้แล้ว นั่งประกอบได้รูปประกลาปเท่าไหร่ นะ รู้ไหม <laughs> ก็ไม่รู้แล้ว เอาแต่เพียงว่าจะรู้ตามปริยัติก็ทั้งยากแล้วอย่าไปเห็นเองเลยรู้ตามที่ท่านบอกไว้น่ะ ท่าน อาจารย์ทั้งหลาย ที่มีปัญญามากมีปฏิสัมภิทาญาณมีอะไรนี่ก็รู้ใช่ไหมก็สามารถจะรู้ได้ เพราะงั้นเราเนี่ย เอาแต่เพียงให้รู้ว่านั่งอย่างเดียว ก็ยังไม่ค่อยจะได้มันก็ยังไม่ค่อยจะรู้เลยใช่ไหมไม่รู้ ทีนี้ นั่งมีรูปกลาประกอบเท่าไหร่ในท่านั้นในอาการนั้นใช่ไหม เรารู้ไหม ทีนี้คนไม่ศึกษาไม่รู้ ไม่รู้รู้ตามที่เรียนก็ยังดีแต่คนที่ศึกษาแล้วก็ยังไม่รู้อีก ดูดิดูปัญญาของเราแล้วว่ามันเป็นแค่ไหนฮะ นั่นแหละ มันแค่ไหน เพราะงั้นแหละ วิปัสสนานี่ก็ไม่ใช่ของง่ายๆเราจะลากอารมณ์มาใช้เป็นสาธารณะงั้นไม่มีหวังเลยที่จะเป็นไปได้ แล้วก็จะทำให้คนเข้าใจผิดด้วย โอ้วิปัสสนานี่ไม่ใช่ของยากเลย ไม่ต้องใช้อะไรความเพียรความเพลินอะไรแข็งแรงหรอก ทำง่ายๆดีนะ ทำไปกับกิเลสนั่นแหละ ก็รู้แล้วกันว่ากิเลสมันเป็นนามอย่างนี้ รู้แล้วมีประโยชน์อะไรรู้แล้วละกิเลสได้หรือเปล่าเปล่ารู้แล้วว่าเป็นนามอ่ะแล้วก็มีประโยชน์อะไรก็เปล่า ก็ไอ้กิเลสก็บำรุงนามอีกต่อไป ก็น่าเสียดายน่ากลัวเหมือนกัน น่ากลัว ธรรมะนี่ ขั้นต่ำ นะอธิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณังปริโยสานะกัลยาณัง อธิกัลยาณังน่ะเป็นธรรมที่ดีในเบื้องต้น ได้แก่ศีล มัชเชกัลยาณัง ธรรมที่ดีที่งามในท่ามกลางน่ะได้แก่สมาธิ นะ ปริโยสานกัลยาณัง ธรรมที่ดีงามที่สุด แล้วก็แปลว่าอานิสงส์ก็มากใช่ไหมฮะหมายถึงว่ารู้แล้วแล้วก็ ทำได้แล้วก็ ดีที่สุด ปริโยสาร เนี่ย ท่านก็วางขั้นของท่านไว้ว่าคำสอนของท่านน่ะมีสามอย่าง ใช่ไหมคะ ต้องมีศีลซะก่อนเป็นเบื้องต้นต้องมีสมาธิเป็นท่ามกลางแล้วขั้นสุดท้ายน่ะถึงจะเกิดปัญญาอย่างนี้ ทีนี้ พวกนั้นก็ไม่เอามีอยู่สองพวกเวลานี้ เพื่อพวกหนึ่งก็ไม่เอาละ ท่ามกลาง เนี่ยเบื้องต้น ไม่เอา ท่ามกลาง เอาแต่ท่ามกลางอย่างเดียวปริโยสานะไม่เอาไม่ต้องศีลเกินไม่ต้องห่วงไม่ต้องวุ่นวาย เอาแต่สมาธิอย่างเดียวทำให้มันดีเถอะและปัญญามันจะโผล่ขึ้นมาเอง นี่ ของท่านวางไว้คนละอย่างนะคนละขั้นนะ ทีนี้ก็ เนี่ยบางพวกก็บอกว่าไม่เอาสมาธิก็ไม่เอาปัญญาก็ไม่ต้องการไม่ต้องการนะ ถือศีลอย่างเดียว ขอให้ศีลนี่มันบริสุทธิ์ได้จริงๆเถอะ ก็ไปนิพพานได้เหมือนกันไปถึงปริโยสานกัลยาณังได้เหมือนกันนี่อย่างนี้ บางพวกก็ไม่เอา สมาธิก็ไม่เอาศีลก็ไม่เอา พรวดเข้าไปถึงก็เอาปัญญาก่อนทีเดียว ละเอาปัญญาลงมา ซึ่งแทนที่ตัวจะเอาธรรมนี่เป็นลำดับไป ก็ ไม่อยากไม่เอาเอาวิปัสสนาก่อนเลยเอาปัญญาทีเดียวเจริญปัญญาอย่างเดียวพอแล้ว เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แต่ที่จริงน่ะเขาก็ไม่รู้นะว่าการเจริญปัญญาน่ะ จะต้องมีสมาธิด้วยและมีศีลด้วยอยู่ในนั้นแล้วนะคะเขาก็ เพราะฉะนั้นคำสอน ธุระในพระศาสนาเนี่ย มีศึกษาเล่าเรียนธรรมะธุระ และวิปัสสนาธุระ ทำไมวิปัสสนาธุระอันเดียวศีลธุระสมถะธุระไม่เอาเหรอ ไม่ต้องทำเหรอ ฮะ ประเดี๋ยวไปพูดเนี่ยก็มรรคในมรรคแปดนะบอกต้องประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญา ถึงจะไปได้ อย่างนี้ ถ้าพอมาพูดในธุระศาสนาเนี่ยบอกว่าเล่าเรียนแล้วก็ทำวิปัสสนาเลย นี่ แต่ที่ท่านพูดอย่างนี้เพราะในวิปัสสนานั่นแหละ มันมีพร้อมทั้งศีลมีพร้อมทั้งสมาธิมีพร้อมทั้งปัญญา คือ จิตของมรรคเนี่ย หรือจิตของสติปัฏฐานก็ตาม มันเป็นจิตที่เข้าพร้อมแล้วนะฮะ แต่นี้แต่ว่าพูดในที่นั้นท่านก็ไม่พูด สมถะธุระไม่มี จริงๆสมถะก็เป็นของดีอยู่เหมือนกัน แต่ทำไม ถึงไม่เอาสมถะธุระด้วยมันควรจะมีนะ ศีลก็ควรจะมีด้วยศีลธุระก็ควรจะมีด้วยเพราะภิกษุนี่สำคัญที่สุดเลยในเรื่องศีลปาฏิโมกข์ก็ควรจะมีใช่ไหม แต่ทำไมไม่พูดไปพูดเอาวิปัสสนาอันเดียว เพราะจุดในพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านมีวัตถุประสงค์อะไร มีอยู่อย่างเดียวล่ะ คืออะไร วิมุตติรส มีวิมุตติรส ต้องการอย่างเดียวผลที่สุดยอดเลยน่ะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน่ะ คือว่าหลุดความหลุดพ้น จากอาสวะทั้งปวงนะฮะ ต้องการให้ สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ได้ดื่มรส ได้พบรสของ วิมุตติ จิตที่พ้นจากอาสวะทั้งปวงน่ะมันจะมีรสชาติอย่างไร มันจะประณีตแค่ไหนแม้แต่ได้สมบัติบรมจักรได้เสวยสมบัติบรมจักรแล้วก็ยังหาสู้วิมุตติรสนี้ได้ไหมถ้าคนเข้าไปถึงแล้วแปลว่าในโลกนี้ พ้นจากความปรารถนาทั้งหมดแล้ว อารมณ์ใดมีในโลกนี้ไม่มี ท่านพ้นแล้วพ้นจากความปรารถนาในโลกนี้หมดไม่มีเหลือเลย ดับหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะว่า ต้องการวิมุตติรสเท่านั้น เป็นสมบัติอันมีค่าของท่าน เพราะงั้นในเหตุนี้แหละและวิมุตติรสเนี่ยจะได้ด้วยอะไร จะได้ด้วยศีลหรือจะได้ด้วยสมาธิ หรือจะได้ด้วยปัญญาก็ต้องได้ด้วยปัญญา เพราะงั้นก็ต้องปัญญาปัญญาก็ต้อง วิปัสสนา ปัญญาก็เฉพาะวิปัสสนานะปัญญามีเยอะหลายอย่างแต่ปัญญาอย่างอื่นจะไม่เข้าถึงวิมุตติรสเลย เฉพาะปัญญาวิปัสสนาเท่านั้นนะฮะจึงจะเข้าได้ ถึงจะได้นำไปดื่มรสที่มุตติรสนี้ได้ นี่อันนี้ก็ นะคะ แปลว่า ละเอียด ก็กล่าวถึงความละเอียดสุขุมประณีตของ เนสัญญานาสัญญายตนะจิต นั้น ถึงซึ่งภาวะละเอียดเปรียบเหมือนน้ำมันที่ทาบาตรนี่ท่านก็อุปมานะคะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องอุปมาว่ามีสามเณรองค์หนึ่งเอาน้ำมันทาบาตรแล้วก็ตั้งไว้ ท่านถึงเวลาฉันกยาคูพระมหา เถระผู้เป็นชีต้น ร้องเรียกจะเอาบาตรสามเณรก็ว่า บาตรติดน้ำมันอยู่พระมหาเถระจึงว่ายกมาเถิด เราจะเทไว้ ในกระบอกน้ำมัน แล้วว่ายังมีน้ำมันอยู่ท่านก็บอกว่าให้เอามาเถอะท่านจะเทน้ำมันใส่กระบอกไว้อย่างนั้น ท่านมีกระบอกใส่น้ำมัน สามเณรจึงว่าน้ำมันนั้นข้าพเจ้าทาบาตรแต่พอให้กันสนิม จะมีมากจนถึงจะได้เทใส่กระบอกนั้นหาไม่ได้ ตกว่าน้ำมันนั้นสักแต่ว่ามีฉันใดก็ดี เนสัญญานาสัญญายตนะจิตนั้นก็ละเอียดกว่าละเอียดสักแต่ว่ามีอุปมาดังนั้น แล้วก็ยังมีสามเณรองค์หนึ่งเล่าเดินทางไกลไปกับพระเถระผู้เป็นอุปัชฌาย์ สามเณรนั้นเดินไปข้างหน้าไปพบน้ำ ซับ แปลว่าน้ำเปียกๆอยู่นะฮะ น้ำซับอยู่ที่หนทางจึงบอกแก่พระมหาเถระว่า ทางเป็นน้ำพระเจ้าค่ะ ถอดรองเท้าซะก่อนเถิด ดูก่อนสามเณร ท่านจงเอาผ้าชุบ อาบมาให้แก่เราเราร้อนนักหนา จะอาบน้ำเพื่อให้สบายคลายร้อน เพราะสามเณรบอกว่ามีน้ำนี่จะเดินผ่านไปต้องถอดรองเท้า พระเจ้าค่ะที่จะอาศัยอาบอาศัยฉันนั้นไม่ได้ น้ำน้อยแต่พอจะชุ่มรองเท้า จะใส่รองเท้าไปนั้นรองเท้าจะเปียก ข้าพเจ้าจึงบอกให้ถอดรองเท้า ตกว่าน้ำนั้นสักแต่ว่ามีฉันใด สัญญา ในเนสัญญาเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น ก็ละเอียด กว่าละเอียดสักแต่ว่ามีอุปมาดังนั้น แต่นี้จะวินิจฉัยในปกิณกกถา ให้เห็นแจ้งว่าอรูปสมาบัติต่างออกเป็นสี่ประการดังนี้ ด้วยสามารถอันต่าง ล่วงอารมณ์ต่างกัน แปลว่า ฌานอรูปฌานขั้นต้นปฐมารูปฌานนั้น ล่วงเสียซึ่งกสิณนิมิตพิจารณาแต่อากาศ ที่มีกสิณเพิกแล้วเป็นอารมณ์ ทุติยารูปฌาน นั้น ล่วงอากาศเสียพิจารณาเอาแต่ปฐมารูปเป็นอารมณ์ไม่เอาอากาศเป็นอารมณ์นะคะ เอาอากาสานัญจายตนะจิตเป็นอารมณ์ตติยารูปฌานนั้นล่วงเสีย ซึ่งตติยารูปจิตเสีย นึกออกไหมนึกออกไหมตติยาอารูป มีอะไรเป็นอารมณ์คะ ฮะ มีอะไรเป็นอารมณ์ นึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออกแล้วนี่ฟังนี่ก็ไม่รู้เรื่องก็ได้แต่ฟังนั่น <laughs> จะรู้เรื่องได้ยังไงฮะ ก็นับไปที่ ฌานที่หนึ่งอะไร อรูปฌานที่หนึ่งได้จากอะไร อากาสานัญจายตนะฌาน ฌานที่สองได้แก่อะไร วิญญาณัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌานน่ะเอาอะไรเป็นอารมณ์ ฮะ เอาอะไรเป็นอารมณ์ ฌานที่สองนะคะ เอาอะไรเป็นอารมณ์ ฌานที่หนึ่งเอาอากาศเป็นอารมณ์ ฌานที่สองเอาอะไรเป็นอารมณ์ ฮะ ฌานที่สองเรียกว่าอะไรวิญญาณัญจายตนะไม่ใช่หรือ วิญญาณัญจายตนะนี่ก็แปลว่าวิญญาณเอาวิญญาณเป็นอารมณ์วิญญาณอะไร วิญญาณที่ไหน ค่ะ นั่นน่ะ วิญญาณของ ในอากาสานัญจายตนะน่ะ แต่ว่าวิญญาณเนี่ยมีจิตเป็นมีอากาศว่างเป็นอารมณ์ นะฌานที่หนึ่งพอถึงฌานที่สองนี่ไม่เอาละอากาศไม่เอาเอาวิญญาณ วิญญาณในอากาศนั่นแหละวิญญาณที่เพ่งอากาสานัญจายตนะนั่นแหละเอาแต่วิญญาณไปเป็นอารมณ์ นะ ฌานนี้จิตอย่างนี้จิตอย่างนี้เรียกว่า มีอะไรเป็นอารมณ์ ฮะ ฮะ จริงนะปรมัตถ์นะจริงหรอก แต่ปรมัตถ์อะไรเรา ปรมัตถ์รูปปรมัตถ์จิตปรมัตถ์เจตสิก ปรมัตถ์จิตกามาวจรหรือรูปาวจร ฮะ ปรมัตถ์มันมีเยอะนี่นั่นเลยที่นี้นะปรมัตถ์อะไร จำกัดนะจำกัดเลย ฮะเขาเรียกว่าอะไรลืมมาแล้วอารมณ์หกลืมแล้วนะ ฮะ ค่ะ มหคตะ จิตสามดวงมีจิตหกดวงมีมหคตะเป็นอารมณ์ไม่ใช่หรือ ใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเรียกตามอารมณ์มันนี่ก็เอามหคตะเป็นอารมณ์ทำไมจะไม่เรียกว่า เอาจิตเป็นอารมณ์ ถ้าจิตทั่วไปที่ไม่ใช่มหคตะจิตมีเยอะใช่ไหมคะ กามาวจรก็มี มีมาก มีเยอะแล้วก็รูปาวจร ก็เป็นมหคตะเหมือนกันเรารวมไว้นี่พวกฌานเนี่ยมหคตะเพราะงั้นที่เรียกท่านเรียกว่ามหคตะ จิตเป็นอารมณ์ ไม่ใช่กามาพจรจิต จำกัดลงไปเลยนะคะ เอามหคตะต้องเอาจิตที่ ได้ฌานแล้ว จิตที่เรียกว่ามหคตะ ของท่านนะแม้ท่านจะมาพูดนิดเดียวใช่ไหมฮะ ท่านจะย้ายเรื่องนิดเดียวนะแต่ว่า เปลี่ยนศัพท์ด้วยความหมายด้วยเพราะอะไร ถ้าเราจะบอกว่า เอาจิตเป็นอารมณ์ วิญญาณัญจายตนะก็คือเอาจิตเป็นอารมณ์นั่นแหละวิญญาณก็ได้กับจิตนี่นะอย่างนี้ใช่ไหม แต่ไม่ได้ ถ้าพูดอย่างนี้ใช่ไหม พูดอย่างนี้มันก็ไม่ได้ประเดี๋ยวก็เข้าใจว่าเอาจิตเป็นอารมณ์กามาวจรจิตก็ได้ มหากุศลจิตก็ได้หรือโลภะจิตหรือโทสะจิตหรือโมหะจิตได้ นะฮะอย่างนี้แหละเพราะงั้น ต้องมหคตะ ท่านต้องเอามหคตะใส่เข้าไปด้วย ว่ามหคตะ จิต เอามหคตะจิตเป็นอารมณ์อย่างนี้เพราะท่านบอกว่าจิตเหล่านี้มีมหคตะเป็นอารมณ์ใช่ไหมฮะเราก็ต้องรู้แล้วว่า จิตอื่นทั้งหมด ไม่ใช่กามาวจรอะไรอะไรไม่เกี่ยวเลยในที่นี้ ต้องเอาเฉพาะมหคตะ เฉพาะมหคตะน่ะรูปฌานและอรูปฌาน ก็มีมาก นี่ จตุถารูปฌานนั้นล่วงเสีย ล่วงที่ศูนย์ ที่เปล่า ที่ไม่มี อากินจัญญานะ อากินจัญญา อากิญจัญญายตนะ ฌานนี้เรียกว่าเอาบัญญัติเป็นอารมณ์ คล้ายๆว่าไม่มีสภาวะหรอก ก็บัญญัติเอาว่า ว่างอย่างเงี้ย เอาไม่มีศูนย์เปล่านิดนึงก็ไม่มีหน่อยนึงก็มีใจก็นึกว่าอย่างนั้น จะเอาไอ้ตรงไม่มีไม่ให้มีอะไรเหลือเลยเข้าใจว่าที่ตรงนั้นน่ะประณีตมาก ค่ะ ค่ะ ตติยฌานไงวิญญาณัญจะอากินจัญญา พิจารณาเอาแต่ตติยารูปจิตเป็นอารมณ์นะในฌานที่สี่นะ ฌานที่สี่นะ พิจารณาเอาจิตในอากาสานัญจายตนะเอ้ยในอากินจัญญายตนะ เอาจิตที่อยู่ในอากินจัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ ก็ตกว่ามีอารมณ์นั้น ต่างล่วงอารมณ์ต่อกันชนี้ แต่องค์ฌานนั้นจะได้ล่วงกันหามาไม่ได้ จะกี่ฌานกี่ฌานก็มีองค์สอง อุเบกขาเอกคตาอุเบกขาเอกคตาตลอดไปหมดนะคะ ไม่เปลี่ยนแต่ว่าอารมณ์นั้นต้องเปลี่ยน อรูปฌานทั้งสี่นี้มีองค์สองประการ